สวัสดีครับทุกทุกท่านวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ทรงเจดีย์กรุใหม่ เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปผมจะย้ำเสมออย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิด อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี้เปิดออกเล็กน้อยนะครับเจ้าของเก่าพยายามขัดล้างคราบขี้กรุออกนะครับ คราบขี้กรุนี่จะฝังตัวแน่นเป็นชั้นเป็นชั้นกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ส่วนเนื้อหาวันนะมองเข้าไปด้านในจะออกขาวขาวแก่ปูนเปลือกหอยนะครับพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเรียวบางเด่นชัดเจนนะครับมองตรงๆนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่ลักษณะคล้ายๆจะเป็นเส้นได้เลยนะครับทั้งสี่ด้านเลยนะครับตะแคงดูนี่องค์พระนี่ก็จะเรียวบางลึกคมสันเด่นชัดเจนคราบขี้กรุนะครับฝังตัวแน่นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ด้านข้างนี่องค์พระก็จะบางนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่ด้านข้างนี่ฝังตัวแน่นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวส่วนด้านหลังนี่พื้นผิวพระนี่เปิดออกเล็กน้อยนะครับสังเกตเห็นนะครับขาวขาวนี่น่าจะแก่ปูนเปลือกหอยนะครับสังเกตเห็นเนื้อหานะครับคราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นเป็นผดเป็นเม็ดกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับเนื้อหานี่ก็จะฟูจะแห้งมองดูและนวลตานะครับด้านข้างนี่อีกด้านนะครับสังเกตเห็นด้านข้างนะครับด้านข้างนี่ก็จะบิดตัวออกเล็กน้อยนะครับคราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นเป็นผด เป็นเม็ดกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ส่วนด้านบนนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับลักษณะด้านบนนี่ก็จะปลิ้นออกไปด้านหน้านะครับสังเกตเห็นนะครับ ด้านหน้าคราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นพื้นผิวแตกลานเล็กน้อยนะครับส่วนด้านล่างนี่คราบขี้กรุยังเต็มอยู่นะครับ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ คราบขี้กุนี่ ฝังตัวแน่น จะฉ่ำฉ่ำนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวคราบขี้กรุก็จะเป็นชั้นเช่นเดียวกันนะครับลักษณะนี่จะเป็นผลดเป็นเม็ดคล้ายๆกับผลดหนังปลากระเบนนะครับผมไล่เก็บรายละเอียดนะครับพระเกศนี่ก็จะเรียวบางแทงจรดซุ้มนะครับพระพักน่าจะเป็นพระพักผลมะตูมนะครับเกศเห็นนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับองค์นี้เจ้าของเก่าพยายาม ขัดล้างคราบขี้กรุออกนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ทางช่องเบญจวรรณนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับ ถูกบ้างผิดบ้าง หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนี่ผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนามุมกล้องให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นเนื้อหานะครับด้านในนี่จะออกขาวๆแก่ปูนเปลือกหอยนะครับจะฟูจะแห้งนะครับคราบขี้กรุนี่ฝัง ตัวแน่นเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะครับ เห็นนะครับคราบขี้กรุนี่จะออกฉ่ำๆนะครับลงกล้องแล้วจะฉ่ำนะครับถ้ามองด้วยตาเปล่านี่ก็จะแห้งนะครับ เห็นนะครับคราบขี้กรุด้านข้างนี่ฝังตัวแน่นเช่นเดียวกันนะครับเจ้าของเก่าพยายามแซะล้างคราบขี้กรุออกนะครับ เห็นนะครับ ส่วนด้านหลังนี่พื้นผิวผ้านี่เปิดออกนะครับคราบขี้กรุนี่โรยตัวกระจายกระจายเป็นผดเป็นเม็ดนะครับเนื้อหานี่จะออกขาวนะครับแก่ปูนเปลือกหอยสุก คราบขี้กรุก็เช่นเดียวกันนะครับฝังตัวอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมนะครับ สังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับเป็นผดเป็นเม็ดนะครับเจ้าของเก่านี่แซะล้างออกไปบางส่วนนะครับเนื้อหาก็จะแห้งเลยนะครับมองดูแล้วนวลตานะครับชัดเจนนี่นะครับด้านบนนะครับคราบขี้กรุนี่จะเป็นผด เป็นเม็ดเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ลองเข้าไปศึกษาดูก่อนนะครับในกลุ่มในเพจใน Facebook นะครับ มีกลุ่มพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับมีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายท่านนะครับ แฝงตัวอยู่ในกลุ่ม ออกมาให้แนวทางความรู้นี่ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่กับผมนะครับเกศเห็นนะครับ คราบขี้กรุนี่จะจับตัวเป็นชั้นหนาแน่นนะครับองค์นี้ เจ้าของเก่านี่พยายามแซะล้างคราบขี้กรุออกเปิดสภาพพื้นผิวนะครับเห็นนะครับไล่เก็บ รายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้นะครับทางช่องเบญจวรรณเราเป็นช่องเปิดกว้างนะครับเป็นช่องเล็กๆนะครับ เพิ่งจะออกให้แนวทางนี่ได้ไม่เกินสิบเดือนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับ เอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามดีๆนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มอง ท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น เอฟ ซี นะครับ เขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ของผมนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแห้งเลยนะครับคราบขี้กรุนี่ฝังตัวเป็นชั้นเจ้าของเก่าพยายามแซะล้างออกนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเรียวบางลักษณะคล้ายๆกับเส้นด้ายเลยนะครับ สังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนะครับ จะปลิ้นออกมาด้านหน้าลักษณะคล้ายๆกับขอบกระด้งเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับ ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับ ทุกๆท่าน